นี่เป็นไง ดูเสียวพอไหม เสียวพอไหมล่ะพวกนายนะ เฮ้อ ไอโฟนกูซื้อมาแพงนะเว้ยเฮ้ยไม่ตกหรอก อุ้ยไอสัตว์ เรื่องปกติที่สามีและภรรยาทะเลาะกัน กูฟังไม่รู้เรื่อง กูฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ ตายซะแล้วโอ้จดปล่อยเพื่อนหมุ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 น มึงทำเหี้ยอะไรนะเพื่อน <laughs> เราจะมาแกล้งเพื่อนกันนะครับผม
โอเคเพื่อน ฉีดเสร็จแล้วหรือยัง
<laughs> มึงโดนแน่ มึงโดน โอ้
โอเคนะเพื่อน ฮัลโหล ที่รัก เมื่อก่อนคุณลีลาเด็ดมากเลยนะ
เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ย
ว้ายชิบหายแล้ว
โอ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
้ เก้าอี้ที่เรานั่งนี่
โอ้
ชิบหายแล้วไม่
ชิบหาย
ไม่เปื้อนมาก
ก้นไหนเปื้อนมากเลยนะเพื่อน
มันเปื้อนขนาดไหนเพื่อน
มันเปื้อนมาก
ชิบหายแล้ว โอ้
ในสวยเลยนะเพื่อน ในสวยมาก เฮ้ยเฮ้ย กลิ่นนี้มัน หอมหอมหอม หอม
3 2 1ตัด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  โอเคแล้วครับผม บอลได้ไปหาที่นายเอกชัยแล้ว แต่โอ้เขาใช้มือรับเป็นไปไม่ได้ นี่มึงหลุดมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มึงเล่นกีฬาประเภทไหนกันแน่เนี่ย ในนี้เตะบอลเขาใช้มือกันแล้วเหรอเนี่ย ว้าว ดูเด็กคนนี้สิ เด็กที่มีความฝัน เขาเป็นเด็กที่มีอนาคตที่ย่างไกล ไอ้หนูมึงไม่หนักหรอไอ้หนู โอ้โหอย่างเทพ โตมานี่เป็นนายช่างได้เลยนะเนี่ย สุดจัดเลยไอ้หนู และนี่ก็คือเด็กชายผู้ใช้เวทมนต์ได้ อย่างเท่ และนี่ก็คือปลาที่ใช้แรงปลาของจริง เฮ้ยได้ข่าวว่าเก๋าเหรอ
ก็มาดิครับ
แข่งกับพี่ปะล่ะ
มาดิ
มาดิ
เครื่องกูแรงนะ
โอ้โห มึงดูควันซะก่อนของกูควันแรงกว่าของมึงอีก
ควันกูเยอะกว่า สุดจัด
ช่วงนี้อากาศดีดีเหมาะที่จะเล่นเบสบอล โอ้ชิบหายละ และนี่ก็คือการเล่นเกม GTA โคตรจะสมจริง ฮึด ฮึดยะ อุ้ยอุ้ยตกตกตกโอ้ โอ้ลอยลอยละลิ้ว โอ้
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะผมจะมาโชว์ พลังความสามารถของผมดูนะครับผม ไง เมื่อผมทนลาวาได้ ผมเก่งปะล่ะ นี่อีกรอบโชว์อีกรอบนี่ ไง โหดปะล่ะ ดูไม่มีรอยบาดแผลเพราะผมกินผลปีศาจมา
วิ่งเลยวิ่งเลย อย่ายิงนะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยหลบได้อีกดอกหนึ่ง
รับรางวัลสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบรับไปซะรางวัลที่ฉันให้
On the mix. Mr. Rice and Mr. F R Club Thai on the mix.
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ